สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจุครับจุจุเนื้อวันนี้ซื้อมาเกือบสองโลอ่ะ แต่น้ำจิ้มที่ผมทำมาแล้วทำทำแล้วก็มีขี้เพี้ยกับดีแล้วก็พริกแล้วก็ข้าวคั่วชูรสครับโอ้น้ำลายไหลว่ะ น้ำลายไหลเดี๋ยวนี่ครับก็ขาดผักเดี๋ยวหั่นผักก่อน จะทำมาเอ่อ วิถี ไม่ได้บ้านนอกเดี๋ยวผมไม่ใช่คนบ้านนอกผมคนโคราชก็จะกินแบบโคราชเนาะ เดี๋ยวหั่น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 ก่อนหั่นผักก่อน นะ ก็จะหั่นผักตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ก็ใส่นี่เลย นี่เด้อมาเด้อพี่น้อง จุจุ
เอ็ม เอฟ จี เอ็ม
ตอนนี้เราจะมากินเอ่อ
เยื่อหุ้มอนุภาคไขมันที่พบได้ในน้ำนมแม่
อาหารสิงโต
ซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันกว่า
เอาเลยเนาะ มาที่เนี่ยน้ำจิ้มก็ผมก็ทำแล้วนี่แซ่บ
ห้าสิบชนิดเช่นฟอสโฟลิปิดเกงกลีโอไซด์และสฟิงโกไมอีลินที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและการเรียนรู้เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและเสริมสุขภาพทางเดินอาหารครับ
นี่เนื้อนะเนื้อเนื้อเนื้อ ปลาจุสด อาหารสิงโต นี่เด้อเนี่ย โอ้ชิ้น
ถ้าพูดง่ายๆ
ชิ้นใหญ่ไปผมรับทานไม่ได้
จี เอ็ม ก็คือรหัสลับจากน้ำนมแม่
นี่นะครับ
ถ้าลูกดื่มนมที่เสริม เอ็มเอฟ
เนื้อ
จี เอ็ม เป็นประจำ
สดๆก็เพิ่งฆ่ามาตอนบ่ายเนี่ยครับ
ก็จะมีส่วนช่วยให้เขา สมองดี
นี่เด้อ
แข็งแรง
จุจุจุดูเดี๋ยวกล้องดวนจุจุจุ
ท้องด้วยใช่ไหมคะ
จุ
ใช่ครับ ขอบคุณที่ช่วยสรุปประโยชน์ของ
ลายไหล
เอ็ม เอฟ จี เอ็มให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับคุณชม
นี่เด้อนี่เด้อพี่น้อง
มาเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ร่วมกับชม
แซ่บดีว่ะ ต่อไปต่อไป
ที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วเราบ้านน้องน้ำนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
นี่ ตับสดๆเลยนะครับ ตับสดๆไม่ใช่ปอบอันนี้คืออาหารสิงโต
น้องมีผู้บ่าวยัง
เรื่องผมไม่มีใครกิน
แค่อยู่ ในเวลาที่เธออ้างว้างมาที่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วเราบ้านน้อง
เออไม่ใช่ดิ สิงโต ไม่เคยเป็นพยาธิตายครับ
อยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
นี่นะตับนะ ตับเดี๋ยวผมหั่นตับก่อน
น้องมีผู้บ่าวยัง
เดี๋ยวกล้องกล้องเข้ามาใกล้ตับหน่อย
ที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง
นี่นี่นี่ ตับเด้อปะเนี่ยตับเด้อ
มันนะก็หกหาไม่ใช่หาคน
อาหารสิงโต
ก็
ตับสดๆแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้นะแดงๆอย่างเงี้ย
เจ็บแล้ว
มันก็จะแบบใสๆเงี้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ดูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลย
เอาที่ติด นี่ด้า เดี๋ยวจุ้ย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 กัน
ดึกดื่นอากาศมันหนาวแล้วพี่ก็เป็นห่วงน้องไปถึงตอนเช้าเลยถ้าไม่ชอบก็อย่าหลอกให้รักพี่เป็น
อือหือ วู้
ไม่ใช่ที่พัก
อร่อย
ที่รักก็คงไม่ได้งั้นพี่จะอยู่ห่างๆตรง
ว้าว
คอยเป็นห่วงเธอนะคนดีอากาศเริ่มหนาว
ครับ เฮ้ยมันติดใจอีกครั้งนึงครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทุกทีดูแลตัวเองดีๆโอ้
โอ้อร่อยว่ะ
มาที่สกล
นี่เด้อปะเนี่ย
หนาวแล้วเราบ้านน้องนั่นหนาวอย่าพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
อือหือ อร่อยเนี่ย
น้องมีผู้บ่าวยัง
อืม
ที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างมาที่โคราชตอนนี้นั้นหนาวแล้วเราบ้านน้อง
เดี๋ยวเอาผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วนี่
อย่าพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผัวยัง
ไม่ใช่ปอบ สิงโตไม่เคยเป็นพยาธิตาย
น้องมีผู้บ่าวยังที่แค่อยากอยู่
เขาว่าตรงนี้อร่อยที่สุดในโลกแล้วเดี๋ยวหั่นให้ดู
ในเวลาที่เธออ้างว้าง
มีดคมมาก ชิ้นน้อยพอผมกลัวพยาธิ นี่เด้อ อืม เหนียว โอ้ย อร่อย แซ่บ มันอธิบายไม่ได้ครับต้องลองเอง
บางที่สามตอนนี้นั้น
อืม
เราบ้านน้องนั้นหนาวอยากที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวอยาก
อืม
น้องมีผู้บ่าวอยากพี่แค่อยากอยู่ข้างๆเวลาที่เธออ้างว้างบางที่สามตอนนี้
พริกแซ่บขนาด
เราบ้านน้อง
<laughs>
อยากที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวอยาก
เดี๋ยวหั่น เอาเอาเป็นเบสิกพอนะ
น้องมีผู้บ่าวอยากพี่แค่อยากอยู่
น้องๆหนูๆที่จะทำตามนะทำเลย
เธออ้าง
ไม่ต้องกลัวว่า
มันนะเอาผม
จะเป็นพยาธิ
ไม่ใช่ห้าคน
สิงโตไม่เคยเป็นพยาธิตายนะ
พี่เองก็แค่อยากจะเข้าไปบอกแต่ว่ากูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลย
ครับมีแต่โดนฆ่า เอาละครับ พามากินอาหารสิงโต นี่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อดึกดึก
อร่อยจริงๆนะ
พี่ก็เป็นห่วงนู้นแล้วไม่ถึงตอนเช้าเลย
น้ำลายอย่าไหลตามเด้อมันนะ
อย่าหลอกใครรักพี่เป็นคนนะไม่ใช่พี่ พี่รักออกคน
แซ่บพี่หลิวอ่ะ
พี่จะอยู่ห่างๆตรง
ผักตามผักตาม
ก็เป็นห่วงเธอนะคนดีมาเรื่องนั้นถึงมาทุกทีดูแลตัวเองดีๆ
อืม อืม อันนี้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
พอแล้วตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้อง
อย่าถ่ายเป็นเอ่ออะไรนะ
แล้วแต่ว่าตอนนี้
เป็นพิธีพอ
บ่าวอยาก
เดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวเพื่อนด่าโอ้น้ำลาย
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆเวลาที่
นี่ก็อร่อยครับนี่อร่อย
พี่สักตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้องมันหนาวอยากที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผัว
โอ้ แซ่บ
น้องมีผัวอยากพี่แค่อยากอยู่
เบิ้งเบิ้ง
เวลาที่เธอแอบมา
ตับสดๆ โอเคคลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าผมจะพาไปกินอะไร โอเคคลิปนี้ bye bye ฮ่าฮ่า <laughs>